มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ความวิตกกังวลไม่เคยช่วยทำให้อะไรดีขึ้นแต่มักทำให้สถานการณ์กลับแย่ลงไปอีกความวิตกกังวลถ่วงชีวิตของเราลดประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาของเราลงไปอีกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่วันนี้ขอเพียงคุณทำมันอย่างดีที่สุดแล้วเท่าที่คุณทำได้นั่นก็เพียงพอแล้วสิ่งที่คุณทำอาจจะดูยังไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ในสายตาของคนอื่นๆแต่เขาไม่ใช่คุณเขาจึงไม่สามารถตัดสินได้หรอกครับว่าคุณทำอย่างเต็มที่แล้วหรือยังก็เราทำได้แค่นี้นี่นาตามพละกำลังตามกำลังของจิตใจของเราก็เราทำได้แค่นี้หากคุณรู้ตัวว่าคุณได้ทำเต็มที่แล้วให้คุณพูดกับจิตใจของคุณว่า ใจเอ๋ย เจ้าทำอย่างเต็มที่แล้วจงสงบการวางใจเป็นการถวายเกียรติอย่างสูงแด่พระเจ้าและการไม่วางใจเป็นการดูหมิ่นดูถูกพระเจ้าอย่างมากเป็นการประกาศให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าคงจะไม่มีปัญญาช่วยฉันแน่ดังนั้นฉันขอเครียดไว้ก่อนโอ้นี่มันเย้ยกันมากมันดูหมิ่นกันเกินไป การที่ลูกไม่เชื่อใจพ่อไม่ไว้ใจเครียดกังวลจะเป็นยังไงตายแน่ตายแน่ยังไงก็ตายอันนี้เนี่ยเป็นการดูถูกแล้วก็ดูหมิ่นพระบิดาของท่านผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดเหลือเกินวันนี้จงกลับใจเสียใหม่คนที่ยังเครียดอยู่ไม่มีทางเลือกอื่นท่านมีทางเดียวต้องกลับใจเสียใหม่ไม่งั้นท่านจะเยาะเย้ยพระเจ้าของท่านต่อไปท่านจะดูถูกพระเจ้าของท่านต่อไปเลิกเครียดข้าแต่พระเจ้าขอวางใจในพระองค์วางแล้ววางเลยไม่เอากลับมายกให้กับพระองค์นั่นเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงและใครก็ตามถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าจะประทานเกียรติให้กับผู้นั้นอย่างแน่นอน จงรับภาระของกันและกันหมายถึงเราต้องรับภาระของใครในวลีนี้มาจากในกาลาเทียบทที่หกข้อที่สองบอกว่าจงช่วยรับภาระของกันและกันและด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ในกาลาเทียเปาโลหนุนใจพี่น้องที่กาลาเทียบอกว่าให้ร่วมแบกภาระของกันและกันดังนั้นในที่นี้เนี่ยบริบทหมายถึงพี่น้องในพระเยซูคริสต์ถ้าไปดูข้อก่อนหน้านั้นในกาลาเทียบทที่หกข้อที่หนึ่งบอกว่าพี่น้องทั้งหลายถ้าท่านจับใครที่ทำผิดได้ท่านที่อยู่ฝ่ายวิญญาณจงช่วยคนนั้นให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นหมายถึงว่าพี่น้องในพระคริสต์เนี่ยเราควรช่วยเหลือกันรับภาระของกันและกันหากมีคนหนึ่งท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจเราก็ไม่ต้องไปช่างมันเอออยากจะอ่อนแอก็ช่างมันเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปสวรรค์เองหรอก ก็ไม่ขาดพระพรเองไม่ใช่เราเห็นคนที่อ่อนแอเราก็รีบประคองเขาเราก็ช่วยแบกภาระของเขาแล้วก็อะไรที่เราพอที่จะทำได้ไม่เหลือบากกว่าแรงเกินไปเราก็ทำกาลาเทียบทที่หกข้อที่หนึ่งบอกว่าจงช่วยคนนั้นให้กลับตั้งต้นใหม่แต่ว่าโดยคิดถึงตนเองด้วยเกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วยสมมติ พี่น้องคนหนึ่งเขาก็ติดหนี้ สามหมื่น เราก็อยากจะช่วยเราก็เลยไปกู้มาอีกสัก สองหมื่น มาช่วยเขาไอ้เงี้ยเราก็กลายเป็นคนติดหนี้เหมือนกับเกรงว่าตัวท่านเองจะติดกับแบบเดียวกันด้วยคือช่วยตามกำลังที่เราจะช่วยได้ช่วยพี่พี่น้องในพระคริสต์ซึ่งกันและกันซึ่งในกาลาเทียบทที่หกเนี่ยในข้อต่อมาในข้อที่ห้าบอกว่าแต่ละคนต้องรับภาระของตนเองพระคัมภีร์สอนอย่างสมดุลก็คือว่าเราแต่ละคนเนี่ยต้องดูแลปัญหาของตัวเองภาระของตัวเองไม่ใช่มัวแต่พึ่งคนอื่นแต่ขณะเดียวกันพระคัมภีร์ก็สอนด้วยว่าเราเนี่ยต้องไม่แค่คิดถึงตัวเองควรจะคิดถึงคนอื่นด้วยพี่น้องที่แบกไม่ไหวแล้วก็ไปช่วยเขาเสริมเขาแต่ว่าตามกำลังที่เราจะทำได้ดังนั้นในข้อนี้จึงหมายถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งในด้านกำลังใจคำพูดแล้วก็ในด้านอื่นๆที่เราสามารถช่วยได้ครับเราจะป้องกันไม่ให้เกิดความวิตกกังวลได้อย่างไรความวิตกกังวลเกิดได้กับทุกคนและยิ่งมีมันมากเท่าไหร่ประสิทธิภาพและคุณภาพชีวิตของเราก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้นเราอาจจะห้ามนกไม่ให้บินผ่านหัวเราไม่ได้แต่เราสามารถห้ามไม่ให้มันมาทำรังบนหัวของเราได้เราอาจจะห้ามความกังวลไม่ได้แต่ทุกครั้งที่มันเข้ามาหากเราขจัดมันออกไปได้อย่างรวดเร็วเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่มีความวิตกกังวลพระคัมภีร์กล่าวว่าจงละความกังวลกระวายทุกอย่างของคุณไว้กับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยคุณทุกครั้งที่ความกังวลผ่านเข้ามาในความคิดจงรีบอธิษฐานต่อพระเจ้าโดยเร็วว่าข้าพระองค์ขอมอบเรื่องความกังวลนี้ไว้กับพระองค์จากนั้นวางใจในพระองค์หันมาใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขต่อไปไม่ว่ามันจะกลับมาอีกสักกี่ครั้งก็ทำเช่นนี้ทุกๆครั้งไปแล้วคุณจะพบว่าพระเจ้าของคุณไว้วางใจได้พระองค์ทรงช่วยจัดการสิ่งที่คุณกังวลนั้นเพื่อคุณขอพระเจ้าอวยพรครับถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดนอนดึกก็หืดก็หอบกินอาหารเพราะพระเจ้าประทานแก่ผู้ที่รักพระองค์ให้หลับสบายเคยเป็นไหมครับบางครั้งขยันมากขึ้นแต่ทำไมจนลงกว่าเดิมทำงานแทบตายตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดทำทำทำจนดึกดื่นกินก็ต้องรีบจนแทบไม่มีเวลาจะกินปรากฏว่าสิ้นเดือนมาไม่เหลือเงินเก็บเลยสักบาทอยู่ดีความขยันเป็นสิ่งที่ดีแต่ความสำเร็จของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความขยันแต่ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเขามากน้อยเพียงไรหากมีชีวิตที่พระเจ้าอวยพระพรจะเกิดผลดีในทุกสิ่งและมีชีวิตที่ไม่เครียดนอนหลับได้อย่างมีความสุขวันนี้พระเจ้าอยากจะอวยพระพรคุณเชิญเข้ามารับพระพรจากพระเจ้าด้วยการทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วไว้วางใจในพระองค์
การแก้ปัญหานี้ของเราอาจจะทำได้หลายอย่างใช่ไหมก็คือต้องทำงานมากขึ้นต้องไปอ้อนวอนกราบอ้อนวอนขอความเมตตาจากคนนั้นต้องไปทำอย่างนั้นต้องไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีสารพัดที่จะแก้ปัญหาแต่วิธีที่ง่ายที่สุดและกลับเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด ก็คือ มอบภาระทั้งหมด ของเรา แด่พระเจ้า เพียงแต่วันนี้เราตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วก็ลงมือทำทันที ด้วยความเชื่อ คือมอบไว้กับพระเจ้า หากเราเชื่อและเรารู้เรามั่นใจจริงๆว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และพระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์อยู่ เป็นการดีสักเพียงไรที่จะมอบภาระของเรานั้นแด่พระเจ้าผู้ทรงควบคุมอยู่ สิ่งนี้ ทำโดยสายตาแห่งความเชื่อ เราเห็นไหมว่าพระเจ้าควบคุมสถานการณ์ในวันนี้ มองดูเจ้าหนี้มันก็มาทวงหนี้ทุกวัน มองดูโควิดก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด มองดูเงินในกระเป๋าก็ไม่มีเหลือ มองดูครอบครัวเราทำไมมีแต่ทะเลาะกัน มองดูโอ้ อนาคตมืดมนมองไม่เห็นทางออกของชีวิตมองดูโอ้เจ้านายจะไล่ออกจากงานอยู่แล้วตกงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ มองไม่เห็นเลย เป็นความจริงครับ ผมคงไม่สามารถพูดว่าผมเข้าใจท่านเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจความทุกข์ของท่านได้ เป็นความจริงที่ท่านพบกับความกดดันขนาดนั้น แต่วันนี้ชวนท่านมองด้วยสายตาแห่งความเชื่อ ท่ามกลางเจ้าหนี้ที่มาทวงหนี้ เงินที่ไม่เหลือแล้ว โควิดที่กำลังระบาด ปัญหามากมายที่เกิดขึ้น มองด้วยสายตาแห่งความเชื่อมองเข้าไปอีกมองเข้าไปอีกให้เห็น พระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่างอยู่ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงควบคุมทุกสถานการณ์อยู่ มอบทั้งสิ้นนี้แด่พระเจ้า
จงละความกังวลทุกอย่างของท่านไว้กับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านพระเจ้าทรงรู้จักความวิตกกังวลทุกอย่างของคุณพระองค์ทรงรู้ว่าคุณเครียดแค่ไหนเหนื่อยขนาดไหนท้อใจเพียงไรและพระองค์ผู้นี้ทรงห่วงใยคุณพระองค์ปรารถนาที่จะช่วยคุณในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นคำเชิญชวนจากสวรรค์ว่าให้คุณมอบความกังวลทุกอย่างของคุณไว้กับพระเจ้าอธิษฐานว่าข้าแต่พระเยซูข้าพระองค์ขอมอบเรื่องที่ข้าพระองค์กำลังกังวลนี้ไว้กับพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดแล้วคุณจะพบว่าพระเจ้าทรงห่วงใยคุณมากเพียงไรและพระองค์ทรงฤทธิ์สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เชิญมอบปัญหาของคุณให้พระเยซูแก้ไขเถอะครับพระองค์ทรงห่วงใยคุณ
การวางใจเป็นการถวายเกียรติอย่างสูงแด่พระเจ้าและการไม่วางใจเป็นการดูหมิ่นดูถูกพระเจ้าอย่างมากเป็นการประกาศให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าคงจะไม่มีปัญญาช่วยฉันแน่ดังนั้นฉันขอเครียดไว้ก่อนโอ้นี่มันเย้ยกันมากมันดูหมิ่นกันเกินไป การที่ลูกไม่เชื่อใจพ่อไม่ไว้ใจเครียดกังวลจะเป็นยังไงตายแน่ตายแน่ยังไงก็ตายอันนี้เนี่ยเป็นการดูถูกแล้วก็ดูหมิ่นพระบิดาของท่านผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดเหลือเกินวันนี้จงกลับใจเสียใหม่คนที่ยังเครียดอยู่ไม่มีทางเลือกอื่นท่านมีทางเดียวต้องกลับใจเสียใหม่ไม่งั้นท่านจะเยาะเย้ยพระเจ้าของท่านต่อไปท่านจะดูถูกพระเจ้าของท่านต่อไปเลิกเครียดข้าแต่พระเจ้าขอวางใจในพระองค์วางแล้ววางเลยไม่เอากลับมายกให้กับพระองค์นั่นเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงและใครก็ตามถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าจะประทานเกียรติให้กับผู้นั้นอย่างแน่นอน ก่อนที่จะจัดการปัญหาใดๆทั้งสิ้นปัญหาที่กระหน่ำเข้ามาเนี่ย ถ้าเรากลัวเราเครียดเรากังวลเอานำเรื่องนั้นเนี่ยมาหาพระเยซูขอฝากไว้กับพระองค์ หนูขอไว้ใจในพระองค์ขอยกให้กับพระองค์ผมฝากเรื่องนี้ไว้กับพระองค์แล้วพอเราเลิกกังวลเลิกกลัวนะเดี๋ยววิธีแก้ปัญหามามาแน่ๆแล้วมาอย่างดียอดเยี่ยมด้วย การพึ่งพามนุษย์ ไม่ช่วยอะไรเลย แต่การอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าจะรับการปลอบประโลม ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกว่าจงละความกังวลทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ให้เรา วางทุกสิ่งลงต่อพระเจ้า วิธีจัดการกับปัญหาที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ วางปัญหานั้นไว้กับพระเจ้า ตราบใดที่เรายังหนักใจแสดงว่ามันอยู่ในใจยังไม่วางใจเพราะเลยหนักในใจใช่ไหมดังนั้นถ้าจะให้หายหนักใช่ไหมก็ต้องวาง พอวางใจฝากไว้กับพระองค์หมายความว่าอย่างนี้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย คืนนี้ตัดสินใจเลยค่ำคืนวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า เป็นไรเป็นกันฝากไว้กับพระองค์วางใจข้าพงค์ไม่หนักใจกับมันอีกต่อไปแล้วเวลาเราวิตกกังวลพระคัมภีร์แนะนำดังนี้จัดการกับมันด้วยความเชื่อทำอย่างไร ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงเจ็ด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเอาละเดี๋ยวมันเผลอกังวลขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็เป็นคนนะน้องก็กังวลได้ก็ไม่เป็นไรมันก็กังวลกันเผลอกันได้พอเผลอกังวลขึ้นมาแล้วอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่ทำยังไงจงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะเข้ามาคุ้มครองชีวิตและจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ แค่นี้เองสูตรง่ายๆในการเผชิญกับทุกอย่างด้วยความเชื่อก็คือว่าเมื่ออะไรก็ตามมันเข้ามารบกวนจิตใจทำให้เราเครียดกังวลกลัวไม่สบายใจก็เกิดขึ้นได้เราเป็นคนธรรมดาไม่ต้องท้อใจเมื่อมันสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ให้เราตอบสนองมันด้วยความเชื่อโดยการนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาร้องทูลต่อพระเจ้า พระคัมภีร์บอกทุกเรื่องเลยทุกอย่างเลยทุกอย่างเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้เรากังวลเนี่ยนำมาร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานก็คือบอกกับพระเจ้าฟ้องพระเจ้า <laughs> ข้าแต่พระเจ้าไอหัวหน้าที่ทำงานเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลยมันใส่ร้ายป้ายสีหนูด้วยอะไรเงี้ยก็บอกกับพระเจ้าอะไรก็ตามที่มันเราไม่สบายใจบอกกับพระเจ้าเรื่องหนี้สินของเราเรื่องลูกของเราเรื่องอะไรก็บอกกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนวิงวอนแปลว่าขอแล้วก็อ้อนวอนอีกอ้อนวอนอีกก็คือพออธิษฐานเสร็จปุ๊บแล้วมันยังรู้สึกกังวลยังเครียดก็ไม่เป็นไรก็ขออีกข้าแต่พระเจ้าขอทรงเปลี่ยนแปลงลูกของข้าพระองค์ด้วยเถิดในนามพระเยซูอาเมน
โอ้ยังกังวลข้าแต่พระเจ้าขอช่วยลูกของข้าพระองค์ด้วยอาเมน เออมันรู้สึกเอ่อความกังวลน้อยลงแต่มันก็ยังมีข้าแต่พระเจ้าช่วยลูกข้าพระองค์ด้วยอาเมนช่วยลูกข้าพระองค์ด้วยอาเมนช่วยอธิษฐานจนกระทั่งยิ่งเราอธิษฐานเนี่ยไอ้ความกังวลความกลัวมันจะเริ่มจางหายไปเพราะว่าความเชื่อมันเกิดขึ้นความเชื่อเกิดจากการได้ยินไงพอเราอธิษฐานออกมาเราก็ได้ยินแล้วก็มีความเชื่อเกิดขึ้นพอเราอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยมันจะเกิดความเชื่อเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราถึงเลิกอธิษฐานเมื่อเรา เลิกกังวล หมดเวลากลัวหรือเครียดกับปัญหาที่ระดมเข้ามา หมดเวลาเครียดกับหนี้เมื่อไหร่จะจ่ายหมดสักที ได้เวลาแล้วที่จะ รับเอาด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าประทานทางออกให้กับฉันและฉันจะมีทางออกอย่างแน่นอนและจะออกไปอย่างสง่างามไม่ใช่คลานออกไปแต่จะเดินออกไปอย่างสง่างาม อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วการเอาความวิตกกังวลในเรื่องอนาคตมาแบกไว้ในวันนี้ทำให้วันนี้ของเรามีทุกข์เกินกว่าที่ควรจะเป็นแต่ละวันก็มีความวิตกกังวลของวันนั้นอย่าเบิกเอาความกังวลของวันพรุ่งนี้มาใช้ในวันนี้อนาคตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาต่อให้กังวลก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรดังนั้นขอให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่ด้วยวิธีเช่นนี้จะทำให้เราไม่ต้องแบกความกังวลมากเกินไปเพราะความกังวลทำลายประสิทธิภาพของชีวิตเรื่องของวันพรุ่งนี้ฝากไว้กับพระเจ้าและเรื่องของวันนี้เราก็อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเผชิญมันได้ผ่านมันไปได้อย่างสง่างามจากนั้นก็ลงมือทำมันอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้